สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยครูผู้สอน ครูวรรณภา รัชตพันธนากร และคุณครูลักษมีสุขแจ่มค่ะ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภท แต่ถ้าคำนึงถึงความน่าเชื่อถือของหลักฐานอาจจำแนกได้เป็นหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้น หรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึก หรือจากคำบอกเล่าของผู้ที่มีส่วนร่วมเหตุการณ์ด้วยตนเอง หลักฐานชั้นต้นมีทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น หนังสือพิมพ์ บันทึก จดหมาย สิ่งของต่างๆ รวมทั้งรูปภาพ หรือวิดีโอที่ผู้พบเห็นเหตุการณ์ถ่ายไว้ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ โบราณสถาน สิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่น โบสถ์ วิหาร วัง มีอายุเก่ากว่า 100 ปีขึ้นไป โบราณวัตถุ สิ่งของโบราณที่เคลื่อนที่ได้ เช่น พระพุทธรูป เทวรูป ศิลาจารึก มีอายุเก่าราว 100 ปี ตัวอย่างหลักฐานชั้นต้น เสมาหินทราย บ้านโพชัย จังหวัดขอนแก่น ตัวอย่างที่ 2 หลักฐานชั้นต้น วัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตัวอย่างที่ 3 หลักฐานชั้นต้น โถฝาสังคโลก เขียนลายใต้เคลือบศิลปะสุโขทัย พุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 21 ผลิตจากแหล่งเตาเผาศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย หลักฐานชั้นรองหมายถึงหลักฐานที่สร้างขึ้นโดยผู้ที่ไม่ได้พบเห็นเหตุการณ์นั้นโดยตรง เช่น บทความทางวิชาการ ตำนาน ภาพยนตร์ สิ่งก่อสร้าง หนังสือต่างๆ ตัวอย่างแรกหลักฐานชั้นรองคือสารคดี เสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ 5 ตัวอย่างหลักฐานชั้นรองที่ 2 คือภาพยนตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตัวอย่างที่ 3 ของหลักฐานชั้นรอง หนังสือประวัติชาติไทย หรือหนังสือประวัติของบุคคล สรุปนะคะ หลักฐานชั้นต้นมีประโยชน์ที่ทำให้ทราบข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือ ส่วนหลักฐานชั้นรองเป็นข้อมูลประกอบที่ทำให้เข้าใจเหตุการณ์ได้ดีขึ้น การศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ โดยใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลาย จะช่วยให้ข้อมูลที่ได้มีความถูกต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใบงานนะคะ ครูจะแจ้งวันมารับใบงานอีกที สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.silktothai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ
และอย่าลืม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ